เก็บลูกบ๊วยเกาหลีส่งให้ลูกค้า และสูตรการทำน้ำพริกค่ะ
ดูธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะไปเก็บลูกบ๊วยเกาหลีเพื่อส่งให้กับคนที่สั่งเข้ามานะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราจะเริ่มเก็บตั้งแต่ต้นนี้ก่อนนะ ต้นแรกเพราะว่ากลัวจะไม่พอ นี่นี่ชิมก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีต้นที่เปรี้ยวกับต้นที่ขมนะ แต่ว่าต้นนี้เราเคยมากินแล้วปรากฏว่าเปรี้ยวนะคะ น้ำพริกนี้ใครสั่งสองโลขึ้นไปแถมฟรีนะคะ อร่อยมาก มาดูใกล้ๆทุกคนมา น้ำพริกที่เราจะแถมให้ทุกคนไปนะ มันจะมีเม็ด นี่ อืม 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 ฟินมาก อันนี้เราจะเก็บให้กับทุกคนนะ รีบเก็บกัน เดี๋ยวมืด เดี๋ยวเราต้องปีนต้นไม้อีก เพราะว่าต้นเก็บยากมากบางต้นน่ะ และลูกบ๊วยเกาหลีจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ เราจะผสมกับต้นที่ใหญ่นะ บางต้นก็เล็ก บางต้นก็ใหญ่
เป็นการเก็บไข่รอบแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะสำหรับคนที่สั่งจองเข้ามานะคะ วันนี้ก็มีโอกาสไปเก็บหลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะ ลูกบ๊วยเกาหลีเนี่ยลูกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ รสชาติออกจะเปรี้ยวแล้วก็กรอบมากค่ะ บางคนสงสัยว่าทำไมมันต้นถึงขมใช่ไหมคะ คิวก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่ต้นนะคะ เราต้องชิมเอานะ คิวอยู่ชนบทเกาหลีนะคะ ชนบทจริงๆบรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ
และ
ทำให้คิดถึงบนดอยที่บ้านเลยนะคะ แถมยังมีของกินหลายๆอย่างที่เหมือนที่ไทยที่คิวอยู่ด้วยนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบเที่ยวเนี่ยมาอยู่ที่นี่ลำบากเลยนะคะ
แต่
เพราะว่าการเดินทางเอ่ย การไปซื้อของเอ่ยคือลำบากมากนะคะ ส่วนใหญ่คิวก็จะสั่งที่เพจเอานะคะ ต้นนี้ลูกใหญ่มากนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยต้นไหนที่ใบไม้อวบๆเขียวๆนะคะ ลูกจะใหญ่นะคะ นี่คือกระสอบที่เราเตรียมมานะคะ จากหลายๆคลิปที่ลงไปนะคะ บ๊วยนี่อยู่ไม่ไกลนะคะ เป็นระหว่างทางที่อยู่ทางบ้านนะคะ เป็นของสาธารณะนะคะ
โอ้
เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคน ความซุ่มซ่ามเซ่อซ่าเนี่ยที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอนะคะ ถ้าอยู่กับคิวนะ
เอ้ย
จะได้เก็บเต็มไหมเย็นเนี้ย
พี่น้อง
เพราะว่าเราต้องรีบไปแพ็คต่อนะคะ ไปเก็บต่อนะคะทุกคน ต้นไม้เนี่ยก็จะเรียงกันอยู่ข้างถนนนะคะ คิวก็ปีนขึ้นหลายต้นเลยนะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยให้พี่เขาช่วยเก็บเนาะ ส่วนข้างบนเนี่ยคิวก็จะขึ้นไปเก็บนะคะ และต้นบ๊วยเนี่ยมีหนามนะคะทุกคน ใครที่ไม่ชำนาญเนี่ยไม่แนะนำให้ขึ้นนะ แล้วก็ถ้าน้ำหนักตัวเยอะก็ไม่ต้องขึ้นนะคะทุกคน เหมือนต้นจะเหนียวนะ แต่คือระวังไว้ก็ดีนะ นี่ตอนนี้เราก็เก็บเต็มเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเทใส่กระมังให้ทุกคนดูเลยนะคะ ผลงานของเย็นนี้นะ รอรับได้เลยนะคะสำหรับคนที่สั่งจองเข้ามานะคะ จากนั้นก็ไปกินนมเผือกนะคะ ทุกคนอยู่ชนบทก็ต้องชงกินเองนะคะ มาต่อกันที่สูตรทำน้ำพริกจากหลาย ๆ คนที่ถามเข้ามานะคะ ง่ายมากค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะก็ใส่พริกป่นใส่เกลือใส่น้ำตาลรสดีแค่นี้นะคะ แล้วก็คนให้เท่ากันนะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จริงๆคิวอยากแถมให้ทุกคนนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าคิวอยู่ชนบทมาก แล้วก็พริกป่นที่คิวมีไม่เยอะนะคะ ก็เลยให้ได้แค่คนละนิดคนละหน่อยนะ ถ้าไม่พอกินเนี่ยก็ไปทำกินเองได้นะคะ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สั่งจองกันเข้ามานะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่ายังมีอยู่ไหมก็ติดตามได้ที่เพจ Orasa Akhaza ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันยอง